สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราก็มาพิจารณากันอีกเช่นเคยนะคะ เราจะมาบอกกันว่าลัคนาราศีใดบ้าง ที่มีเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ทั้งหมด หก ลัคนาราศีด้วยกันจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง ใครเป็นอันดับสอง หรืออันดับสามค่ะ เราจะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าทำไมคุณถึงเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และในช่วงนี้ในขณะนี้ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะดวงนี้ ได้ทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณและได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนั่นเองนะ เทวีหมายถึงเพศหญิงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากบุคคลเพศหญิง ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารหมายถึงคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ด้อยกว่าคุณ คนที่อยู่ในการดูแลการปกครองของคุณ เพราะฉะนั้นลูกหลานบริวารของคุณอาจจะนำตัวเลขมาให้ อาจจะนำโชคนำลาภมาให้ โดยเฉพาะบริวารหรือลูกหลานที่เป็นเพศหญิงนั่นเองนะคะ ไม่พอเท่านั้น ชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระจันทร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณได้โคจรทับลัคนาราศีเกิดด้วย ดาวจันทร์ทับจุดเกิดแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานมากๆเลยนะ ส่วนดาวพระศุกร์ค่ะ ได้โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ เป็นเกษตรแลกเรือน เป็นเกษตรสลับเรือน อ่ะ อันนี้ไม่งงนะ คือดาวพระจันทร์ ดาวเจ้าเรือนกัมมะ ได้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิด ส่วนดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรไปอยู่ที่เรือนกัมมะ ไปอยู่ที่เรือนของดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์และดาวพระศุกร์มีการแลกเรือนกันแบบนี้ตามหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสสูงมากๆที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจในหน้าที่การงานของคุณ ใครเป็นพนักงานประจำมีผลงานชิ้นโบแดงนะคะ มีผลงานชิ้นเอกได้รับคำชมจากหัวหน้างาน ลูกค้าพึงพอใจในงานของคุณอย่างแน่นอน ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของร้านค้าก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหม่รายใหญ่ ได้ดีลงานสำคัญสำคัญมีการค้าขายที่คล่องตัวการงานประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้ถือว่าเฮงมากๆนะ เฮงยิ่งกว่าการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกนะ คือเรื่องงานมันจะมีความสำเร็จดีมากนะคะ และท่านใดนะคะที่ต้องการขอสินเชื่อ ท่านใดที่ต้องการจะดำเนินธุรกรรมการเงินกับทางธนาคารก็จะมีโอกาสขอกู้ได้ขอยืมได้ด้วยนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะ คือที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะตรงนี้ ดาวพระศุกร์ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวศุกร์และดาวเสาร์นั้นเป็นเสี้ยนศัตรูเป็นคู่อริต่อกันค่ะ คุณก็ต้องระมัดระวังว่าการงานที่คุณทำหรือหยิบจับทำอยู่นั้นอาจจะต้องมีการใช้เงินค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องมีการต่อยอดใช้เงินในการลงทุน พัฒนาต่างๆนานา การจะลงทุนหรือใช้เงินจำนวนมากในการทำอะไรต้องพิจารณาให้ละเอียดและรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายหรือการถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับการหมุนเงินด้วยในระยะนี้นะคะ ถ้าคุณจะต้องหมุนเงินหรือจัดการอะไรเกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็อย่าพยายามไว้ใจคนอื่นนะ ให้ทำด้วยตัวเองค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ โชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมาจากการทำงาน ได้โชคจากการทำงานและหลักๆเลยก็จะมาจากคนที่อยู่ภายใต้การปกครอง ภายใต้การดูแลของคุณนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ